พี่พี่ ใครวะเชี่ย ทุกคน ใครอ่ะ กองยีไหลไปกับน้ำหมดเนี่ยเฮ้ย เธอ เล่นน้ำคนเดียวเหรอ อ๋อ แล้วนางมาคนเดียวอ่ะ มาคนเดียวทุกคน อยู่บ้านที่ไหนอ่ะ ทำไมผมไม่เคยผมไม่เคยเจอนางเลยพี่นางชื่ออะไรผมไม่เคยเจอนางเลย เย็นมากเลยเนาะ ไม่รู้ว่า เธอหนาวบ้างยังไง กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย โอเคทุกคนวันนี้เรามาผ่อนคลายกันพี่นะมา relax กัน ผม เดินทางมาเล่นน้ำคนเดียวในป่า ซึ่งเป็นลำห้วยที่อยู่ ในป่าแห่งนี้พี่นะต้องบอกว่าตอนนี้เสียงน้ำที่กำลังไหลเนี่ยไพเราะมากๆนะพี่นะแล้วก็เสียงนกที่ร้องไปด้วย ผม รู้สึกว่าอบอ้าวร้อนอยู่ในบ้านไม่ไหวพี่นะผมเลยออกมาจากบ้านเพื่อจะมาเล่นน้ำที่นี่พี่ๆคลายร้อนทุกคนนะร้อนจริงๆทุกคนนะ แล้วก็ผมต้องบอกเลยว่าขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุหรือว่าอุทกภัยไม่ใช่อุทกภัยเขาเรียกว่าอ่า แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้พี่ๆนะก็ ขอแสดงความเสียใจกับทุกๆคนที่สูญเสียแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ได้รับบาดเจ็บขอให้หายไวๆขอให้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติแล้วก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นเร็ววันเร็วคืนพี่ๆนะผมขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็อยากให้ ทุกคนให้กำลังใจทุกคนที่อ่าได้รับความเดือดร้อนผู้ประสบภัยต่างๆพี่นะก็ขอภาวนาให้พวกเขา ได้อ่าเขาเรียกว่า อ่าสิ่งเยียวยาที่มันมากพอ มากกว่าชีวิตคนพี่นะผมเชื่อว่าไม่มี สิ่งเยียวยาอันไหนจะทดแทนไปกว่าชีวิตคนได้แต่ก็ต้อง เรียกว่าต้องยอมรับมันเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วพี่นะเรื่องแบบนี้มันเรื่องภัยธรรมชาติมันอ่า ไม่มีใครอยากให้เกิดพี่มันห้ามไม่ได้ไม่มีใครตั้งไม่มีใครตั้งตัวทันพี่นะก็ขอให้ เรื่องนี้อย่าเกิดขึ้นอีกนะพี่นะอย่าให้เกิดขึ้นกับคนไทยเราอีกพี่นะโอเคทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ทุกคนมาดูธรรมชาติแล้วก็เล่นน้ำในในในป่ากันพี่นะน้ำตกเย็นไหลสวยมากๆพี่พี่ไปทุกคน เดินทางไปดูแม่น้ำกันทุกคนนะ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินนะพี่ๆนะถือว่าวันนี้ relax ก็คือชมภาพธรรมชาติที่สวยงามไปด้วยของสายน้ำพี่ๆนะ ก็ผมกำลัง relax ในการ ผ่อนคลายพักแบบผ่อนผ่อนคลายแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ๆนะ นี่ผมเดินตามลำน้ำตรงนี้พี่ๆนะ เย็นมากๆแล้วก็ใสมากๆ ตอนนี้เวลาสามโมงกว่าพี่ๆนะ ก็อากาศกำลัง อุ่นๆเย็นๆพอดีพี่ๆไม่ถือว่าร้อนแล้วก็ไม่ถือว่าเย็นเกินพี่นะ โอเคทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปตามน้ำพี่ๆนะ นี่ ดูดิผมเดินตามลำน้ำทุกคนต้องบอกว่าเย็นมากๆแล้วก็ อากาศดีมากๆพี่ๆดูดิ อืม อืม ดูแล้วสดชื่นมากพี่ๆดูดิ โอ้ ผมเชื่อว่าทุกคน พี่ๆหลายๆคนนะก็แอบอิจฉาผมนะที่ผมได้มาอยู่ที่แบบนี้แล้วก็ ที่สบาย ที่สบายหูสบายตาแบบนี้พี่ๆดูดิ อืม อ้าว ทุกคนน้ำไหลเชี่ยวมาก แล้วก็เย็นมากๆพี่ๆดูดิ อืม สวยงามมากโอ้ดูรากไม้ดิ รากไม้ใหญ่มากๆนะ โอ้ดูดิทุกคน อุ้ยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะลึกนิดหน่อยนะพี่ๆนะ ผมพาพี่เดินดูก่อนนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะ เล่นน้ำเหมือนกันนะพี่ๆนะ โอ้สวยมากๆ อืม เดี๋ยวพาพี่ๆเดินชมก่อนแล้วกันนะ หลังจากนี้ก็หลังจากเดินชมเสร็จผมจะพาพี่ๆตั้งกล้องผมจะเล่นน้ำอวดพี่ๆนะอวดให้พี่ๆได้เห็นว่าผมเล่นน้ำมันสดชื่นแค่ไหนนะ <laughs> ขอโทษด้วยถ้าวันนี้ผมทำให้พี่ๆทุกคนอยากมาเล่นน้ำกับผมนะ คลายร้อนพี่ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะแต่ผมจะขอเดินไปเรื่อยๆก่อน เดินดูน้ำก่อนพี่นะเดินไปเรื่อยๆนะเย็นสบายมาก อ๋อ พี่ดูดิ ว้าว มันสวยงามมากๆพี่ดู โอ้ เย็นมาก อุ้ยผมเจอหนอนนะ หนอนเจ้าหนอน สวยมาก อืมตรงนี้จะโล่งแล้วจะโล่งแล้ว โล่งตามาก เฮ้ยทุกคน ผมเจอห้างแล้วพี่ ห้างใครวะ มาสร้างไว้สูงมากพี่ดูดิ สูงมากจริงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูพี่นะ เพิ่งเจอเพิ่งหันมาเจอพี่ โอ้ห้างใหญ่มากนะ ใหญ่แล้วก็สูงมากพี่ เอฟ ซี ดูดิ จะขึ้นไปดีไหมอ่ะ ไม่รู้ว่าอันตรายหรือเปล่านะ เพราะมันสูงจริงๆนะพี่ เอฟ ซี สูงมากดูดิ มีคนอยู่ไหมครับ มันจะของห้างอยู่หรือเปล่านะพี่ เอฟ ซี มีลวดด้วยนะลวดที่ยังหลงเหลืออยู่ ใครมาสร้างไว้ก็ไม่รู้นะ ถ้าเจ้าของมีก็ ใจอยู่ นี่อย่าบอกนะว่านี่ทางขึ้น นี่ต้นไผ่นี่คือทางขึ้น ทำวิวได้ดีมากๆทุกคนดูดิ สร้างห้าง แล้วก็มองไปคือน้ำพี่พี่ดูดิ คือน้ำ ทำเลดีมาก โอ้ต้นมะเดื่อนะ นี่แค่บันไดแน่เลยทุกคนผมเดานะ น่าใช่นะทางขึ้นมีทางเดียวพี่พี่ อืมเนี่ยขั้นบันได โอ้ย จะกล้าปีนไหมเนี่ย เป็นแค่บันไดอันนี้นะ เนี่ย ปีนขึ้นไปนะมันอยู่กับเสาลวดอยู่กับลวดนะ อันตรายมากไม่ขึ้นดีกว่าพี่เดี๋ยวพลาดนะ มันสูงนะตกมานี่คืออาจจะไม่รอดนะพี่นะสูงจริงนะดูดิ ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นดีกว่าอันตราย แต่วิวดีมากดูดิ ห้างแล้วก็มองมาก็เป็นน้ำพี่พี่ อ้าว โอ้พระอาทิตย์กำลัง ตกเรื่อยๆพี่นะแล้วอากาศดีมากเลย ใส่น้ำ กระทบกับอ่าแสงอาทิตย์กระทบกับน้ำด้วยสวยมาก ธรรมชาติดีมาก เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นน้ำข้างบนนะที่ผมชี้เมื่อกี้นะจะขึ้นมาในข้างบนเพราะมันลึกหน่อย อันนี้มันตื้นไปพี่ๆนะ นี่เราสามารถเดินไปได้อีกไกลนะพี่นะแต่ผมไม่ไปแล้วมันไกลเกินนะพี่มันไกลเกิน อยู่ในเขตนี้ก็พอละ ผมจะโดดไปนะ หนึ่งสองสาม โอ้ย ตั้งกล้องให้พี่ดีกว่าอวดหน่อยนะ ขอโทษถ้าผมอวด บรรยากาศสวยๆให้ดูนะขอโทษจริงๆแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะ ทางนี้สวยกว่าไหม โอเค ว้าว น้ำใสมาก เย็นสบายมาก ไปเล่นน้ำดีกว่า เดินปลอดชื้นนะ ว้า ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะชีวิตนี้ ได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ อยู่กับสิ่งที่เราชอบแบบนี้ ผมว่าชาตินี้เกิดมาก็มีความสุขแล้วใช่ไหมทุกคน ลงขึ้นไปข้างบนนะตรงนี้มันตื้นไปหน่อย มานั่งโชว์ให้พี่ได้ดูเฉย อากาศดีมากพี่ เอฟ ซี แดดอุ่นๆนะ น้ำเย็นๆแดดอุ่นๆมันเข้ากันมาก ไม่รู้สึกว่าหนาวเพราะว่ามันสดชื่น สดชื่นมากๆ อยู่บ้านก็ร้อนนะ บ้านผมไม่ได้มีแอร์ไง มันเลยร้อนปกติอยู่แล้ว มีแอร์ก็ไม่ไหวพี่เปลืองไฟมาก ผมเป็นตุ่มตรงนี้เยอะมากพี่นะ เป็นตุ่มแดงๆเหมือนแบบแพ้ อ่า บางอย่างนะ แพ้แหน่หรือเปล่าไม่รู้นะ ที่ผมไปสวิงกุ้งไงพี่ ขึ้นเยอะมากเลย ไม่ได้เป็นแหน่พี่ แหน่ที่มันอยู่ในน้ำที่เป็นเหมือน อ่า ตะไคร่อ่ะ ว้าวพี่ครับน้ำใสมาก น้ำใสมากนะ ดำน้ำไปยังเห็นหมดเลยว่าเป็นหินเป็นยังไงอะใสมาก ว้าว ว้าวสดชื่นมากดูดิ สดชื่น โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นข้างบนดีกว่านะ ข้างบนจะลึกกว่านะพี่นะ ตรงนี้มันตื้นไปหน่อยนะ เล่นแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่สะอาดเนาะ ตัวไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ เราขึ้นไปเล่นด้านบนดีกว่า โอ้ อากาศดีมากพี่ สวยงามมาก พี่พี่คนไหนที่รู้จักเจ้าของห้างตรงนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าห้างของใครนะ เผื่อพี่ เอฟ ซี อาจจะรู้เจ้าของห้างนะ ผมจะได้รู้ด้วย แล้วผมก็จะได้ อ่า ขอเจ้าของห้างเนี่ยขึ้นไปดูสักครั้งหนึ่ง อาจจะมากับเจ้าของนะ ว้าว อากาศดีมาก ไม่ได้อวดนะแต่แค่อยากโชว์ว่า โชว์ว่าธรรมชาติที่บ้านเราเป็นไงสวยงามแค่ไหนทุกคน โอ้ย กลัวลื่นพี่กลัวลื่น ดูดิเหมือนเข้ามาในป่าอเมซอนเลย สวยงามมาก ไม่รู้ว่าช่วงน้ำแรงเนี่ย มันโดนพัดมากับน้ำหรือเปล่านะดูดิ เป็นแบบอ่า แสลงนะแสลงสีดำ โดนพัดมากับน้ำนะ น้ำแรงมากต้องบอกเลยว่าตอนช่วงน้ำแรงเนี่ยด้านบนน้ำไปหมดเลยพี่นะขึ้นถึงนั่นนะตีนเข่าเลยพี่นะไปหมดเลยนะเนี่ยคือเยอะมากๆเนี่ยอยู่บนนี้เลยดูดิ คือน้ำแรงก็รุนแรงจริงพี่นะ ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะ เฮ้ย พี่พี่ ใครวะเชี่ย ทุกคน ใครอ่ะ นางคือใครอ่ะ ทำไมผม ผมเดินมาจากด้านบนรอบแรกผมไม่เจอนางพี่พี่ แล้วผมจะวกหัวกลับไปเล่นข้างบนนะ เมื่อกี้ผมเล่นด้านล่างพี่พี่ แล้วผมจะขึ้นมาเล่นข้างบนนี้ผม กลับเจอนางพี่ ใครวะ แปลกมาก อยู่ผมก็เจอนะ นะผมไม่รู้ผมจะกลัวผมจะ ใจดีสู้เสือดีไหมพี่เขาไปถามดีกว่ามั้ง นะจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครนะ มาจากไหนยังไง ใครวะเชี่ย นี่มันก็อยู่ประมาณสามโมงสี่โมงพี่นะ มาเล่นน้ำคนเยอะแบบนี้อันตรายมากถ้าเป็นคนนะถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ แปลกมากพี่ดูดิ ผมไม่เจอหน้านางนะผมนางบังไว้อยู่นะพี่ผมนางบังบังไว้อยู่ คือนางมาเล่นน้ำเพิ่งจะเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเขาไปถามนางพี่ ใครวะถ้าถึงสีม่วงๆชมพูชมพูนะพี่ น่ากลัว ขอตั้งกล้องพี่ขอตั้งกล้องก่อนนะ กองยีไหลไปกับน้ำหมดเนี่ยเฮ้ย ใครวะ รอบๆก็ไม่มีใครพี่นะ ไม่มีใครเลยนะพี่ มันมาจากไหนวะ เชี่ย นาง นางนางเป็นใครเนี่ยมาจากไหน มามามาคนเดียวเหรอ แล้วทำไมมันเล่นน้ำคนเดียวแบบนี้มันอันตรายนะ พิลึกพิลึกมากเลยพี่ เดี๋ยวผมก็ คนหรือเปล่าถ้าเป็นคนก็ดีไปนะพี่นะ เออ เล่นน้ำคนเดียวเหรอ อ๋อ นี่มานานยังอ่ะ มาคนเดียวทุกคน อยู่บ้านที่ไหนอ่ะ ทำไมผมไม่เคยผมไม่เคยเจอนางเลยพี่นางชื่ออะไรผมไม่เคยเจอนางเลย ทำไมผมไม่เคยเจอนางเลยนะที่อยู่บ้านเดียวกันก็เถอะ หน้าไม่คุ้นเลยพี่ คุ้นได้ไหม ผมเล่นน้ำกับนางพี่ โอ้ยมันเย็นมากเลยนะ ไม่รู้ว่า เธอหนาวบ้างยังไง แต่ว่าเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมนะแต่ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลย เราเพิ่งกลับมา แล้วทำไมมาคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่มีใครมาด้วยเธอไม่กลัวเหรอ เธอชื่ออะไรอ่ะ ไม่บอกชื่อ แปลกมากนะ มาคนเดียวไม่กลัวเรื่องไงนะ ผมยังกลัวผมมาคนเดียวก็ระแวงนะแต่ผมอยากจะมาเล่นน้ำเนาะ ผมเธอก็เล่นไม่ใช่เราไม่กลัวแล้ว แล้วกลับตอนไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวขอกลับแล้วทุกคน เธอมาทางไหนทางหน้านี่เหรอ ผมก็มาทางนี้ใช่ไหม แล้วเขาน่าจะเป็นคนปกตินะไม่ใช่พูดผีอะไรงั้นนะแต่ว่า เขาบอกว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนนะผมเพิ่งเคยเจอเขาเหมือนกันเขาบอกเขาเพิ่งกลับมาพี่เพิ่งกลับมาจากเมือง แต่ก็ไม่แปลกทุกคนผิวขาวมากพี่เฮ้ยทุกคนผมขอเล่นน้ำก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็กลับแล้วทุกคนนะ อ่ะผมขอปิดคลิปขอขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะแต่ก็ผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไรพิษภัยอะไรพี่นะ